รักกัน รักกันเนาะ รักกันอือหือ โอเค พอ ปล่อยออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ พอ ไม่อยากปล่อยออกมาเลย พอ รักกันมาก เคิมเหรอ พุงใหญ่จัง ฮะตุน ตุน เนี่ยมันไม่พอใจเลยมันยังไง พุงอะ